ปลาโถพี่น้อง ลูกต่อครับผม ลูกต่อจานละ 50 บาทครับพี่น้อง แบบสดๆ เลย ว่าจะเป็นแมลงที่มันทอดก็ได้ แมลงดักแด้ก็มี เห็ดครับผม โอ้ย โถ เห็ดคน ถุงละ 5 บาทครับ มือผักหวานจานละ 50 บาทพี่น้อง โซนนี้ตั๊กแตนครับพี่น้อง ตั๊กแตน ตั๊กแตนมาสดๆ ด้วย ว่าจะตั๊กแตนกับปูแดงครับผม ของอยู่ของกินมันหลายแฮงครับ ตั๊กแตนเป็นพวงก็มี ว่าจะเป็นแมงจีโปม ตั๊กแตนจังซี้นะครับ ของอยู่ของกินมันมีหลายครับพี่น้อง โอ้ย โถ แมงจีโปมครับ สดๆ เลย ผู้สนับสนุนเพิ่น ผู้สนับสนุนเพิ่น บ่ว่าจะเป็นแมงจีโปมสดๆ เลยครับผม บักมี่เด้อ บักขนมครับพี่น้อง ก้อยของแต่แม่เด้อ ก้อยสดๆ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดเคยกินครับผม นี่ก้อยไป เป็นก้อยครับ ก้อยครับ มาถุงจักบาทครับแม่เนี่ย ถุงละ 30 ว่าจะเป็นทางเมืองหนองบก แต่ก็ทางเมือง ทางแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง บรรยากาศครับ อาหารการกิน ของอยู่ของกินครับผม อู่ข้าวอู่น้ำทางพี่น้องทางเมืองลาวมื้อนี้ ผมสิพามาเบิ่งอาหารการกินครับพี่น้อง ไปติดตามรับชมกันเลย บรรยากาศของอยู่ของกินครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งแบบสดๆ เลย ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ตอนเช้ามื้อนี้ ปกติฝนสิตกริน เครื่องแกงน้ำยานาง เห็ดหูหนูครับผม ว่าจะเป็นบัวผักกะแยง ของอยู่ของกินเพิ่นหลายแฮง ผักกะแยงหลายช่วงฤดูกาลเพิ่น ผักกะแยง ผักปัง ผักติ้วครับผม หมากบวบอ่อนๆ ครับผม โซนทางนี้ บรรยากาศครับผมพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัส มีอยู่ 2 วัน ปลาแม่น้ำโขง ว่าจะเป็นปลาแม่น้ำโขง ไข่ปลา ส้มไข่ปลาก็มีเด้พี่น้อง ส้มไข่ปลาเพิ่นครับผม ส้มไข่ปลา ปลาแม่น้ำโขงครับ ปลาโจก ส่วนใหญ่จะไปเป็นปลาโจก ปลาส้มครับ ปลากดคังครับผม โซนทางนี้ของอยู่ของกินครับ ส้มปลาตัวตอนมันใหญ่ๆ เด้ สะออนบ่พี่น้อง ส้มปลาเพิ่นครับผม ทั้งส้มปลา ไข่ปลา ปลาโจกครับผม ปลาบอกบานบ่พี่น้อง แล้วปลากดคัง โซนทางนี้ ของอยู่ของกินเพิ่นหลายแฮง
อันนี้ส้มบ่ครับ
แม่น แม่น ส้มไข่
ส้มไข่แบบนี้
อันนี้ปลา อันนี้ปลาโจก ปลาโจก อันนี้นะปลาตะเพียนบ่ จ้ะ น่ะตัวนั้นเลยแน่น เอา
ปลาตะเพียนก็มีครับผม
เอาตัวเดียว เออ เอาตัวเดียว ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นี่
อยู่ของกินหลายแฮงเนาะ โซนที่นี้จะเป็นพวกบักถั่ว มะเขือจังซี้นะ บักแตง กระเทียม พวกน้ำตาลสดจั่งซี้นะครับผม ของอยู่ของกิน บ่ว่าสิเป็นขนมจี ขนมปิ้งครับผม นะครับผม กบที่เพิ่นเฮ็ดมาเป็นกล่อง กล่องละ 100 บาท อั่วกบก็มี โซนทางนี้แบบสดๆ เลย เป็นจานละ 1 บาทก็มีครับ พี่น้อง ของอยู่ของกินเพิ่น อู้ย หลายแฮงเด้ บ่ว่าจะเป็นกบ ส่วนใหญ่จะกบเลี้ยงครับพี่น้อง อั่วกบผู้ใดเคยกิน ของอยู่ของกินครับ เพิ่นเลย กบสดๆ บ่ว่าสิเป็นน้ำยานาง เห็ดครับผม เห็ดนางฟ้าพี่น้อง เห็ดนางฟ้า หน่อไม้อ่อนๆ โซนทางไหน บ่ว่าสิเป็นหวาย หวาย โอ้ย คะน้า ครับผม ป๊าดโถ เห็ดบดอ่อนๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย โถ หน่อไม้ก็มี สุดแกงหวายอ่อนๆ ครับผม หวายอ่อนๆ ก็มี หัวปลีพี่น้อง ป๊าดโถ หัวปลี ไผมาเอาไปแกงใส่ต้มใส่ไก่ก็ได้ ของอยู่ของกินมันหลาย กบ อีแม่ลาวกล่องละ 50 บาท กล่องละ 100 บาทก็มีครับผม ป๊าดโถ ไข่ปลาอีแม่ลาว ปลาย่อนครับผม บ่ว่าจะเป็นปลาย่อน ไข่ปลา ไข่ปลาหยังก่อแม่
ปลาจีน
โอ้ ไข่ปลาเด้อพี่น้อง ไข่ปลา ไข่ปลาแม่น้ำโขงนะ ของอยู่ของกินครับ มื้อนี้คึกคื้นนะพี่น้อง ฝนบ่ตก คนก็มาดี
เบิ่งเอาเด้อจ้า
บ่ว่าจะเป็นอั่วกบพี่น้อง ได้เคยกิน จักสดบ่สดยังดิ้นอยู่ <laughs> ของอีแม่เราพี่น้องเอ้ย เจ้าเก่าเลย
คันบ่คั่วให้เพิ่นก็บ่ซื้อ
อีหลีเนี่ยเนาะแม่เนาะ พร้อมไปเสิร์ฟเลยเนาะแม่เนาะ
เป็นซั่นก็บ่ซื้อ คันบ่คั่ว
ของอยู่ของกินนะครับ หลายพี่น้อง ของอยู่ของกิน
ขายคนมาขายก็ได้
ป๊าดโถ แมงจีโป จะเป็นแมงจีโปมครับ แล้วแมงจีรอเนี่ยพี่น้อง แมงจีรอมันเขียดสดๆ โซนทางนี้ เขียดสดๆ กุ้ง บ่ว่าสิเป็นลูกต่อก็มีครับ ข้าวโพดอ่อนๆ หลาย บ่ว่าจะเป็นมะระฝรั่ง ข้าวโพด หมากแตง มันจั่งซี้นะครับผม มะระจีนครับผม โลบักใหญ่ ไปกินกับก้อยกับลาบแซ่บเลย ขมคับดีเลย ตั๊กแตนปลาไข่ครับผม ไข่ปลาพี่น้อง ไข่ปลา บ่ว่าสิเป็นปลากดครับผม ปลากดเนาะ ยังดิ้นยังสดๆ เลย ส่วนทางนี้ของอยู่ของกินเพิ่น ปลากดแบบสดๆ เลย ปลากดกิโลละ 100 กว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นขายส่วนทางนี้ของอยู่ของกิน ตะกร้าน้อย 20 บาทครับ <coughs> ตะกร้าน้อยๆ พี่น้อง เป็นตาแพงขนาด อันละ 20 บาทก็มี ตะกร้าน้อยเพิ่น <laughs> งามอีหลีพี่น้อง โอ้ หน่วยละ 20 บาทครับผม หน่วยใหญ่ก็สิเอาอีกราคาหนึ่ง เผือกส่วนทางนี้ ปลาย่อนครับ ปลาย่อนจานละ 100 บาทก็มีครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นจานละ 100 บาท ปลาย่อน ปลาอ่อน เพิ่นเอาไปแกงครับผม บ่ว่าจะเป็นบักหอยตั้งแต่พอเรา บักหอยถุงละ 50 บาทนี่แม่ได้บ่ หอยขี้กระต่ายบ่พ่อ หอยขี้กระต่ายหรือหอยโป้พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเขียดครับ หอยโป้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนมันก็ฮ้องหอยโป้ บางคนก็เอิ้นหอยขี้กระต่าย ถุงละ 50 บาทครับผม
จะเห็นว่าอีตาขี้อีตาซาลีนะมา
โอ้
แล้วคือมาเก่ง
อ๋อ โถพี่น้อง ปลาบึกครับผม ปลาบึก ช่วงนี้บางเจ้าก็กิโลละ 80 บาทก็มีครับผม ตัวใหญ่แฮงอีหลี มีทั้งเข็นก็มี ช่วงนี้รถติดครับ <laughs> รถติด ไก่บ้านก็มีพี่น้อง ไก่บ้านแน่นอนแม่เนาะ
จ้า ไก่บ้านค่ะ
พี่น้อง แล้วแต่ไซตลาดนัดไทยลาวครับผม มีทุกวันจันทร์ครับผม ของอยู่ของกิน บ่ว่าจะเป็นบักยินใหม่ครับ หนังเค็มแถวบ้านโกสินทร์นะครับ แม่ เขายังอยู่ของกิน บักบวบมันอ่อนครับผม พูดแล้วนี่ โอ้ย ปลาเพิ่นเลี้ยงสะออนแฮงอีหลีครับพี่น้อง ตัวใหญ่แฮงพุ้น ของอยู่ของกินปลา ว่าจะปลาบึกบ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้บอกอีกเด้อ ก็ได้ว่าปลาสบายบ่ พุ้น ตัวใหญ่คักแฮงอีหลี ปลาตัวของอยู่ของกินพี่น้อง พี่น้อง นั่นเพิ่นขายเบิดแล้ว กะปูเพิ่นครับผม ปลาตัวกะปูเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ยังมีหลายอยู่เด้ กะปูมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย กะปู ผักขะแยง ผักพายครับผม โซนทางนี้ มาละไปกินกับแจ่วครับผมพี่น้อง ของอยู่ของกินกะปูครับ ผู้สาวน้อยมาขายกะปูนี่ ยังมีหลายอยู่เด้ กะปูตามฤดูกาล บ่ว่าจะเป็นเห็ดครับผม หมากพริกครับผม โซนทางนี้ เขียด
10 โล 3 ครับ
น้าได้เขียดบ่น้ามื้อนี้
ครับ
ปลา
กบน้อยครับ กบน้อย
กบน้อยบ่
ล็อกมาแล้วครับ
แม่ค้าคิดไรเงินในโซนทางนี้
มันเก่งกันครับ มันมาแล้วมันนั่นว่างกระสอบก่อนครับ
บักหอยก็แม่นบ่
13 โล 3
ตัวบักหอย หอยหอมครับผม โอ้ หอยเรือเนี่ยเนาะ
ครับ หอยเรือ
หอยเรือข้างหน้าเราครับผม ของอยู่ของกินครับ อาหารตามฤดูกาลครับพี่น้อง โอ้ย
พัน
อันนี้ขายไงครับ
150 บาทครับ
หอยเรือ หอยเรือนี่ หอยเรือจนกิโลละ 150 บาทครับผม ของอยู่ของกินครับ ปลาลดครับผม โซนทางนี้ อยากแย่กันนะจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ปลาลดครับผม ปลาลดไข่เวียดนาม ของอยู่ของกินหลายแฮง ฝนบ่ตกก็เลยปลาแดกหอมปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บครับผม บักหอยผู้ใดอยากได้บักหอยมาเลือกเอาเลยพี่น้อง บักหอยปูนา โซนเท่านี้ของอยู่ของกิน ปลาโตพี่น้อง ของอยู่ของกินคือคืนครับผมยามวันจันทร์เนี่ยคนสิหลาย บ่ว่าสิเป็นบักหอย หอยถุงละ 50 บาทครับผม บรรยากาศพี่น้องน้ำโขงขึ้นแฮงอยู่ในช่วงฤดูกาลครับผม น้ำขึ้นแฮง น้ำโขงแบบบรรยากาศสดๆ มาเลย หมากพริกแห้งเขียดไปจั่งซั้นนะพี่น้อง ปลาโถ หน่อไม้เกษียณพี่น้อง ยอดอ่อนๆ เลย เป็นจาน จานละ 50 บาท โซนเท่านี้ ว่าจะเป็นบักขามอ่อนๆ ครับผม ก้อยมีเด้อพี่น้อง ก้อยของแต่แม่เด้อ ก้อยสดๆ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดเคยกินครับผม นี่ก้อยไป เป็นก้อยครับ ก้อยครับ มาถุงจักบาทครับแม่เนี่ย ถุงละ 30 บาทครับ สองถุง 50 บาทครับพี่น้อง ใผอยากกินครับ ก้อยอ่อนๆ ครับผม แต่แม่เด้อ ว่าจะเป็นบักหอยหน่อไม้ที่เพิ่นต้มแล้วก็มี ของอยู่ของกินหลายครับผม มาโซนนี้จะเป็นแมงแคงผม แมงแคงข้อ แมงแมลงรวมจั่งซี้นะครับ มันรวมไข่เต็มๆ เลยครับผม ของหน้าแล้วครับ เต็ม ของอยู่ของกินครับ บ่ว่าจะเป็นแมงแคงครับผม มะขามพี่น้อง ของเปรี้ยวของส้มแข้วครับผม โซนทางนี้ ของอยู่ของกินเพิ่น มะขาม หน่อไม้ หมากหอย มาสินะครับผม หลายแฮง หมากหอย ช่วงนี้ถูก หมากหอยจานละ 50 บาทก็มี จานละ 60 บาทก็มี แล้วแต่บางเจ้าเด้อครับเด้อ บางเจ้าก็สิแพงได้จักหน่อยครับผม แมงแคงครับผม ส่วนตัวนี้แมงแคงของอีแม่เรา โถ แมงแคง แมงแคงข้อเนาะแม่เนาะ แมงแคงข้อของอีแม่เราว่ะ เหลือสองอันของอีแม่เราว่ะ ป๊าโถ ของอยู่ของกินบ่จะเป็นบักถั่วดินครับผม บักถั่วดินเป็นถุง ถุงละ 50 บาทครับ เพราะบางคนเพิ่นก็ขาย 40 บาทครับ แล้วแต่ไซส์มัน ป๊าโถ พี่น้อง ปลาครับผม ป๊าโถ ปลาจ้ะ ว่าจะเป็นปลาแมงจีโปมจังซี้นะครับ
ถ้าไม่วันหยุดกับคนก็บ่หลายปานนี้ดอก
หน่อไม้อ่อนๆ ครับผม
หน่อไม้จ้า
หน่อไม้อ่อนๆ ฝรั่ง ฤดูกาลมันครับผม ของอยู่ของกินครับพี่น้อง บ่สิเป็นปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง ปลาตัวปลาค่อใหญ่ของอีแม่ดอก ปลาค่อใหญ่ ปลาเข็งก็มีในถุงพี่ แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่ครับ ปลาค่อยังเป็นๆ เด้อ ยังดิ้นแลวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกิน อู่ข้าวอู่น้ำพี่น้องทางเมืองลาวเพิ่นเอามาขายครับ ไข่ถุงละ 70 บาท 60 บาทก็มี ไข่เพิ่นของน้า ไข่ต้นน้ามันตะวันกุดสิมครับผม ว่าสิเป็นหนังเค็มมัดละ 80 บาทครับ โถ พวกนั้นจะเป็นปลา ปลาบึก ปลาบึก พวกปลาบึก ปลายอนจังซี้ ส่วนทางนี้ปลาบึก ปลายอน ปลาแก้วจังซี้นะครับผม ไข่ปลาก็มีที่เพิ่นหั่นให้แล้ว
ถาดบ่มี แต่เราสิจับเป็นถุง
ใส่ถุงให้หิ้วสบายกว่าครับอ้าย
นี่ครับ หมากไหนครับผม ส่วนทางนี้ โลจักบาทครับน้าหมากไหน
50 บาท
โลละ 50 บาทครับพี่น้อง หมากไหนเพิ่น ผู้ใดเคยกินครับผม
เหลียงใส่ให้นะ
หมากไหน แมงจีรอ แล้วแมงจีโปม ก็สิเป็นลูกต่อครับ ส่วนทางนี้